ทุกวันนี้มีสนามฟุตบอลที่ไหนที่คุณถนอมไม่กล้าไปหรือว่าไม่อยากจะไปเป่าทุกทีแล้วมันอึดอัดไปสนามนี้ไม่อยากไปมีไหม
ไม่มีครับผมไปได้
ทุกประเทศทุกที่
ทุกที่ครับทุกประเทศทุก
ที่
สนาม
อืม
ในประเทศไทยก็ไปได้ต่างประเทศก็ไปได้ผมไม่เคยกลัวผมไปได้ถ้าจัดมา
อืม ครับ ไอโมบายไปได้ไหม
ไป ได้ครับ
อืม
สงขลาก็ไปได้ที่ไหนก็ไปได้
ก็เคยไปมาแล้ว
เคยไปมาแล้ว
ไม่มีอะไร
ครับ
แล้วไปไหนต้องมีคนห้อมล้อมห้อมหน้าห้อมหลังเป็นบอดี้การ์ดหรือเปล่าสำหรับถนอมบริคุต
ก็ แต่ก่อนเนี่ยผมไปคนเดียวนะไม่เคยมีใครแต่ณปัจจุบันนี้
อืม
เราคิดว่าสถานการณ์หลังจากถูกยิงแล้วเนี่ย
อืม
เราต้องมีเพื่อน
รู้สึกเครียดไหมฮะหลังจากผ่านเหตุการณ์ไปแล้ว1 เดือนนับจากนี้ว่าเฮ้ย มันมาแล้วเดี๋ยวมันต้องมาซ้ำอีก
ครับ
หรือว่าอะไรเอาให้ตายให้ได้
ผมไม่เครียดนะผมเป็นเรื่องปกติแล้วผม
อืม
คือเราคิดดีทำดีเราไม่เคยไป คิดร้ายกับใคร
ครับ
เราแต่ว่าใครจะมาคิดร้ายกับเราเราไม่รู้ไง
อืม
แต่ว่าณปัจจุบันเราต้องเพิ่มความ เอาใจใส่ตัวเองมาการเดินทางการ ไปไหนมาไหนเนี่ยก็ต้องมีเพื่อนร่วมเดินทาง
พี่หนอมไม่เครียดแต่ ครอบครัวเครียดไหม
ผม
ภรรยาลูกมีลูก2 คนนะฮะลูกชายทั้ง2
ครับครับ
คนเลยโตแล้วด้วย
ครับ
อืม
แต่ผมคิดว่าเขาน่าจะ ก็มีน่าจะเครียดบ้างนะแต่ผมก็
อืม
ให้
บอกเขาไง
เคยบอกว่า
อืม
คือ เราอยู่จุดนี้เราต้องสู้กับ เขาเรียกอะไร สิ่งที่อยู่ในมุมมืดอ่ะ สิ่งที่ไม่ถูกต้องหรือสิ่งที่อยู่มุมมืดเราต้องยืนหยัดต่อสู้ต่อไป
บอกเขาเสมอ
ครับ
นะครับ ลูกเห็นบอกว่าลูกคนเล็กเล่นฟุตบอล
ครับ
ลูกคนโตเป็นทหาร
ครับ
แล้วก็สอบเป็นผู้ตัดสินด้วย
ครับ
นี่จะให้ลูกเจริญรอยตาม คุณพ่อ ให้มาเป็นผู้ตัดสินในอนาคตหรือเปล่า
อันนี้เราก็ชี้แนะ ชี้นำให้เขาได้แต่ว่า
อืม
เราไม่ได้ไปบังคับเขาเขาจะเป็นหรือไม่เป็นหรือว่าจะเลิกหรือจะอะไรเป็นเรื่องเป็นสิทธิส่วนบุคคลครับ
ลูกเคยพูดบ้างไหมพ่อทำไมพ่อถึงโดนจังเลย อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็พูดบ้างนะแต่ว่าเราก็บอกเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วว่า คนที่เสียผลประโยชน์เนี่ยเขาก็ต้อง คือ เสียผลประโยชน์แล้วเขาก็ต้องหาวิธีการที่จะทำไงให้เหมือนว่าได้สะใจอะไรเนี่ยคิดว่านะผมคิดว่า
ในส่วนตัวของ พี่หนอมเนี่ยพี่หนอมมองว่ามาตรฐานผู้ตัดสินไทยเราเนี่ย เราสู้ผู้ตัดสินต่างชาติเหล่านี้ไม่ได้ เขาถึงต้องเราบริษัทไทยพรีเมียร์ลีกสมาคมฟุตบอลถึงต้องจ้างมา
ผมคิดว่านะคิดว่า คือณปัจจุบันในการแข่งขันที่สูง
ครับ
ถ้าคิดแล้วนะมาตรฐานของผู้ตัดสินไทยเนี่ยกับผู้ตัดสินต่างชาติเนี่ยมันคงไม่ต่างกันเท่าไหร่
อืม
แต่ว่าความเชื่อมั่นความศรัทธาเนี่ย ความเชื่อมั่นเนี่ยจากทีม
ครับ
นะทีมที่มีแต่ทีมใหญ่ๆมา
อืม
ต่อสู้กันน่ะ ทางไทยพรีเมียร์ลีกก็ทางสมาคมก็ดีก็เห็นว่ามีแต่ทีมใหญ่ๆก็เลยเอาอันดับ1 ถึง 5เนี่ย
ครับ
ที่เจอกันเมื่อไหร่ต้องใช้ต่างชาติ
อืม
เพื่อ ลด pressure ไปว่าทางสมาคมจะได้ไม่ถูกโจมตี
อืม
นะครับแต่ณปัจจุบันนี้
อืม
ต่างชาติที่มาเนี่ยจนไม่อยากมาแล้วนะเชิญไปไม่มาแล้ว
ครับ อ่า ไม่มาเพราะอะไร
ยกตัวอย่างญี่ปุ่น
ฮะ เอาที่มีข่าว
ที่มีข่าวว่ามีการ
อืม
เสนอให้สินบน
ครับ
นะแล้วก็ผู้ตัดสินกลับไปก็รายงานถึงสมาคมญี่ปุ่น
อืม อืม
ถึง AFC ถึง FIFA
ครับ
นะครับตอนนี้ก็อยู่ในขั้นที่กำลังสอบสวนอยู่ ว่าจริงไหม
อืม
ว่ามีทีมได้มาติดต่อผ่านใครใครเป็นคนติดต่อผู้ตัดสิน
อืม อืม
ในก่อนการแข่งขันอะไรนี่เราเชิญไปตลอดแต่เขาไม่ส่งมา
อืม อืม
เขาก็คงไม่อยากมาทำหน้าที่ ในบ้านเราเพราะว่า
อืม
ทำแล้วเนี่ยมันใช้วิธีที่การที่สกปรกนะครับ
อืมนะครับก็ถือเป็นเรื่องรุนแรงมาก
ครับครับ
ในต่างประเทศนะครับคิดว่าเหตุการณ์เรื่องราวของพี่หนอมเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ย มันทำให้ภาพลักษณ์ ของวงการฟุตบอลไทยของเราเนี่ยในสายตาประชาชน ในแง่ความรุนแรงก็ดีในแง่ความเป็นสีเทา หรือว่า อะไรต่างๆนานาที่จะคิดไปในทางแง่ลบเนี่ยมันมีผลมากน้อยขนาดไหน
ผมคิดว่านะที่ผ่านมาเนี่ย ที่ฟุตบอลไทยเราที่ไม่เจริญไปข้างหน้าเนี่ยเพราะว่า มันขึ้นอยู่กับ ระบบของการเลือกตั้ง
ครับ
ระบบของการเลือกตั้งที่ผ่านมาเรามีคะแนนเสียงเนี่ยเขาเรียกอะไร มีสโมสรเนี่ยเยอะ
อืม
แต่ว่าคนที่ทำฟุตบอลจริงๆอ่ะมีกี่ทีมผมคิดว่าณปัจจุบันนี้ ฟีฟ่าได้เล็งเห็น ความสำคัญของระบบของการเลือกตั้ง
ครับ
ผู้ที่จะมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเนี่ย
อืม
จาก184ก็เหลือ72เอาคนที่ทำทีมฟุตบอลจริงๆอ่ะมากำหนดทิศทาง
ครับ
นะครับแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ย2 ปีเลือกตั้ง2 ปีเลือกตั้งอยู่ในวาระ2 ปี
อืม
ทำงานในแป๊บเดียวก็เป็นห่วงเลือกตั้งอีกละ
อืม
แล้วพอต่อไปนี้พรบ การกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ย
ครับ
ก็จะขยายเวลาจาก2 ปีก็เป็น4 ปี
ก็ได้มีพอมีเวลาหายใจในการบริหารหน่อยในการคิดการทำ
ครับครับครับผม ครับถ้า
อืม
เราได้ทำตามธรรมนูญของฟีฟ่าเนี่ย การพัฒนาของฟุตบอลก็จะดีขึ้นทิศทางที่ดีขึ้น
อืม เอาถามถึงน้องๆผู้ตัดสินหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ไปแล้วเขามีขวัญผวาเขามาบอกพี่หนอมผมขอพักก่อนหรืออะไรอย่างนี้ไหม
ผมคิดว่า ต้องมีบ้างนะเพราะผู้ตัดสินก็กลัว
อืม
ถามว่าในส่วนของ ฝ่ายที่จัดผู้ตัดสินนี่เขาก็ ต้องออกกฎออกระเบียบมา
อืม
ว่าคนไหนที่จัดไปแล้ว
ครับ
ไม่มาทำหน้าที่เพราะอะไร
อืม
นะสาเหตุเพราะอะไรจัดไปแล้วสาเหตุกลัว
ครับ
กลัวก็ต้องหยุดยาว
อืม
คือคุณมานี่คุณมาด้วยความสมัครใจคุณกลัวก็ต้อง ไปอยู่บ้าน
อืม
นะนอนเฝ้าบ้านดีกว่าไม่ต้องมาตัดสิน
แต่คุณถนอมไม่อยู่บ้านแน่นอนเดี๋ยวหายแล้ว
ครับ ครับ
ทำต่อไหมทำหน้าที่ต่อหรือเปล่า
ผม ก็ พร้อมทำหน้าที่ได้ตลอดเวลาถ้าผู้ใหญ่
อืม
จัดมาผมก็ไป
เสียดายโอกาสอะไรในชีวิตบ้างไหมที่ผ่านๆมา
ผมคิดว่า
เสียดายไหมที่ตัดสินใจมาเป็นผู้ตัดสินหรืออะไรหลายอย่าง
ผมว่าโอกาสเรา ชีวิตของเราเราเป็นคนเลือกเอง
อืม
เราจะไปเสียใจกับมันก็ไม่ได้
อืม
จะไปดีใจกับมันก็ไม่ได้เพราะเราเป็นคนเลือกเองเราต้องยอมรับสภาพ
อืม ครับ อืม
ณปัจจุบันที่เราเป็นคนเลือก
อืม
นะเราเลือกมาเป็นผู้ตัดสินเองโดยที่ไม่มีใครมาบังคับขู่เข็นเรา
ครับ
นะครับเราจะเลิกเราก็อยู่ที่ตัวเรา
อืม
นะครับ นี่เราต้องพอใจในสิ่งที่เราได้เลือก
comeback กลับมาอีกครั้งหนึ่งจะยังคงสไตล์เดิมหรือเปล่าหรือว่าเดี๋ยวเปาหนอมจะ soft ลงแล้ว
ผมก็ปกติของผมอยู่แล้วผมสไตล์ดุดันอยู่แล้วผมไม่ค่อย
อะไรอย่างนี้ อืม อืม ถนอมยังเป็นถนอมคนเดิม
นั่นนะ ครับครับ
อืม
เราจะเปลี่ยนสไตล์เดี๋ยวหาว่าเรากลัว
อืม
ครับ
แหมชัดเจนเหลือเกินนะฮะเอาสุดท้ายแล้วนะครับคำถามสุดท้ายก็คืออยากจะให้เปาหนอมนะครับคุณถนอมบริคุตเนี่ยมีอะไรที่จะฝากไปถึงผู้คนในวงการฟุตบอล
ครับ
โดยรวมคนทำทีมแฟนฟุตบอลใครก็ตามที่เกี่ยวข้องกับวงการฟุตบอล นะครับมีอะไรที่จะพูดถึงเขาไหม
ครับในส่วนของผมเนี่ยผมคิดว่านะ คือในวงการฟุตบอลเนี่ยมันมีส่วนประกอบหลายอย่าง
อืม
ครับมีทั้งคนทำทีมมีโค้ชมีผู้เล่นมีผู้จัดการทีมก็ดีนะมีฝ่ายจัด
ครับ
การแข่งขันก็ดีมีผู้ตัดสิน
อืม
มี คนดู นะมีกองเชียร์ ถามว่าทุกคนก็ทำหน้าที่ของตัวเอง นะ คืออย่าคือทำตัวเองทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดก่
ครับ
อนที่จะไปโทษคนอื่น
อืม
นะบางครั้งเราตัดสินผู้ตัดสินตัดสิน มันก็มีผิดมีถูก
อืม
นะมีการลงโทษมีเขามีบทลงโทษอยู่แล้ว นะแต่ว่าในระเบียบเขาก็ระบุอยู่แล้วว่าการประท้วง
อืม
ที่จะประท้วงไม่ได้มีสองข้อก็คือประท้วงผลการแข่งขัน
ครับ
และประท้วงการตัดสินของผู้ตัดสิน
อืม
จะประท้วงไม่ได้
อืม
เปิดระเบียบให้ดูเลย
อืม
ไม่ห้ามประท้วงอยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่าณปัจจุบันนี้คือใช้ส่งมาบางครั้ง ก็มีการลงโทษผู้ตัดสินอยู่แล้วถ้าพลาด
อืม
ถ้าตัดสินผิดพลาดที่น่าเกลียดจริงๆก็มีบทลงโทษตายตัวอยู่แล้ว
อืม
ให้พักกี่แมตช์เดือน2 เดือนบางคน ปีนี้ปีครึ่งละสูงสุด
ครับ สุดท้ายของสุดท้ายจริงๆแล้วคำถามในวันนี้นะฮะเรื่องอีกกระแสหนึ่งเขาบอกว่าอาจจะเป็นมูลเหตุที่ทำให้คุณถนอมถูกยิงได้ คือเรื่องของจดหมายสนเท่ ที่เขียนถึงนักการเมืองใหญ่ท่านหนึ่งไปในทางไม่ดีทางลบและถูกแจกจ่ายไปทั่ววงการฟุตบอลเลย นะครับ ถามว่าตรงนี้เนี่ยบางคนบอกคุณถนอมมีส่วนเกี่ยวข้องหรือคุณถนอมเป็นคนเขียนและแจกจ่าย จดหมายสนเท่ที่ใส่ร้ายป้ายสีฉบับนี้
ผมขอสาบานต่อนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยว่าผมไม่มีแนวความคิดที่จะใส่ร้ายป้ายสีใครไม่เคยมีความแนวความคิดที่จะ ทำบัตรสนเท่
อืม
เพราะผมนี่ไม่เคยเราคิดดีทำดี
ครับ
ถามว่า บางครั้งเนี่ยคนที่ไม่เห็นด้วยกับเราหรืออยู่ฝั่งตรงข้ามเราก็อาจจะไปพู
อืม
ด ใส่ร้ายเรา
ให้ข้อมูล
ให้ข้อมูลผิดๆ
อืม
ถามว่า ไอ้บัตรสนเทศที่ผมได้รับเนี่ยก็ได้รับจากทีม
ก็ได้รับเหมือนกันใช่ไหม
ได้รับเหมือนกันทีมเอามาให้ดูว่าผมก็ขอถ่ายแล้วก็มาอ่านดูเราก็ดูแล้ว
อ่า
ระดับ ไอ้มันสมองเราปัญญาเราคงไม่มีปัญญาที่จะเขียนแบบนี้เรา
อืม อืมตัวเขาเขียนหลายแผ่นนะ
คงไม่ได้รู้ทุกเรื่อง ครับ4 แผ่นนะฮะ
อืม อืม
ผมคิดว่าในส่วนตัวแล้วเราไม่มีแนวความคิดที่จะ ทำเรื่องนี้
อืม
ครับปฏิเสธได้เลยว่า ไป ถ้ามีหลักฐานว่าผมเป็นคนทำเนี่ย
อืมอ่า
ผม ยอมรับผิด
เลิกเลย
จะให้ทำอะไรผมทำได้หมด
อ่า อ่า
ครับ
อืม
ถ้ามีหลักฐานว่าผมเป็นคนทำเพราะผมไม่มีอยู่ในสมองอยู่แล้วเรื่องนี้เราไม่เคยใส่ร้ายป้ายสีใคร
อืม อืม ครับ
ใครที่คิดดีกับเราเราก็ทำดีตอบใครไม่คิดไม่ดีกับเราก็ขอให้ฟ้าดินลงโทษ
อืม
ครับผม
นะครับเอาละครับ การสนทนากันทั้งหมดในวันนี้นะฮะ เราได้เห็นถึงตัวตนนะครับ จะทั้งหมดหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบนะครับหรือว่าจะเป็นบางส่วนบางมุมในชีวิตของคุณถนอมบริคุตซึ่งปกติแล้วเราจะเห็นเขาในการทำหน้าที่ในสนามอย่างดุดันตามสไตล์ไม่กลัวหน้าอินหน้าพรหม ซึ่งแล้วแต่ว่าแต่ละคนจะชอบหรือไม่ชอบอย่างไรก็แล้วแต่นะครับแต่วันนี้การนั่งคุยกันนะครับ เราโดยเฉพาะตัวผมเองเนี่ยก็พยายามที่จะ คุย ในสิ่งที่ผมอยากรู้คุณผู้ชมอยากรู้แฟนฟุตบอลอยากรู้นะครับในหลากหลายมุมของคุณถนอมบริคุตซึ่งเหตุการณ์นะครับบนเส้นทางชีวิตของคุณถนอมเนี่ยมันก็ไปเกี่ยวพันกับผู้คนหลากหลายนะครับวันนี้ เราก็ไม่ได้พาดพิง ของใครไปมากมายสักเท่าไหร่นะครับพูดในภาพรวมๆนะครับก็คุณไม่ต้องเชื่อผม นะครับหรือว่าคุณไม่ต้องเชื่อคุณถนอมจะเชื่อหรือไม่เชื่อขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละท่านนะครับนี่คือสไตล์ของ Hard Talk คุยล้ำเส้นของเราวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณถนอมบริคุตนะครับพี่หนอมนะฮะขอให้หายเร็วๆแล้วก็
ครับผมครับผมขอบคุณมากครับครับครับผม
กลับมาทำหน้าที่สมความตั้งใจนะครับวันนี้นะครับ Hard Talk คุยล้ำเส้นกับผมบีบางปะกงหมดเวลาครับกลับมาพบกันได้ใหม่ใน วันอาทิตย์หน้าเวลา 5 โมงเย็นทาง GMM Sport Extra สวัสดีครับ